โอ้ มาพี่น้องเดี๋ยวพามาชม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ลากไม้หน่อยครับ นี่ไม่ค่อยได้เจอนะครับโมเมนต์แบบนี้ ส่วนมาก <laughs> จะดันเอาอย่างเดียว โอ้ ต้นไม่ค่อยใหญ่ฮะ แต่ว่าลากเยอะ นี่คันนี้นะดันดินนะคันใหญ่ คันนี้ลากไม้ เนี่ย ประหยัดแรงเยอะเลย นี่น่าจะลากสโลสองนะครับ มามามา เนี่ยรุ่นนี้รุ่นประหยัดแรงรถ นี่คือการเอาไม้ไปเก็บแบบ แบบถูกวิธีนะ โอ้จะว่าแบบถูกวิธีก็ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเป็นการเอาไม้ไปเก็บแบบถูกวิธี มากที่สุดนะ มันมีมันมีแบบถูกวิธีหลายอย่างอยู่ อันนี้ก็คือแบบถูกวิธีมากที่สุด แต่ส่วนมากคนไม่ค่อยใช้กันครับวิธีนี้ เพราะว่าอะไรขี้เกียจขี้เกียจลงมาคล้อง ของโซ่เนาะ แต่ถ้ามันเอาไว้ไปจริงๆก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ อ่าเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส จอมพลัง โอ้ต้นใหญ่อยู่ โอ้ยาวด้วย โอ้ของแท้ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับแบบนี้ เนี่ยฮะทำแบบนี้นี่ง่าย ต้นใหญ่ก็เอาไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ประหยัดการสึกหรอของรถด้วยนะ นี่คือ วิธีนี้เนี่ยสุดยอดนะครับ แต่มันจะเสียอย่างเดียวเนี่ยต้องต้องลงมาปลดแล้วก็ต้อง ต้องลงมาคล้องด้วยครับ นี่ครับ นี่วิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับถ้าเอาไปไม่ถ้าเอาไม่ไปนะ โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าเขาขี้เกียจลงมาปลดแล้วก็ขี้เกียจลงคล้องนะครับผม อ่ะไปแล้วครับผม เรียบร้อย อ่ะแล้วเราดูต้นใหม่ครับ